อย่างพวกวิลล่า พวกโรงแรมใหญ่ ๆ เขาจะทำบานพวกนี้โดยมากจะทำบานกว้างๆสูงๆอะค่ะ บานนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ดิฉันจันทนีจงสถิตไพบูลย์เป็นผู้บริหารของบริษัท K.C. Interframe และเพิ่มพูนสินค่ะ ของฟูจิชุด EuroMax เป็นชุดที่น่าสนใจมากเพิ่งออกมาใหม่ ๆ เลย บานสามารถสูงได้ถึง 4 เมตร ทุกวันนี้ฟูจิเขาก็พัฒนามาเยอะแล้วก็อยากจะให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อีกค่ะ ชุดยูโรใหม่ๆ ชุดนี้เนี่ยการขายก็จะขายได้ง่ายขึ้น ลูกค้าเปิดกว้างขึ้น เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะหาแต่ชุดยูโร ชุดบานเซียม ความยากนะตอนนี้ชุดเก่าๆน่าจะยากกว่า ชุดใหม่นี่น่าขายดีกว่าค่ะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสั่ง ชุดยูโร เรามีพร้อมทุกสีให้แล้วก็ทุกชุดด้วยสต็อกมีเลยนะคะ ก็ฝากบริษัท K.C. Interframe และเพิ่มพูนสินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ